Draco never lets you down.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปน้ำตกแก่ง 3 ชั้นกันนะคะ จังหวัดนครนายกค่ะกรอกมือค่ะ <laughs> วันนี้นะคะ เป็นทริปที่ไม่ได้นัดหมายค่ะ เพื่อนๆรออยู่ที่นั่นแล้วประมาณ 20 คน ล้อเล่น <laughs> อยู่ที่นั่นแล้ว 3 คนค่ะ เป็นทริปที่ไม่ได้นัดหมายเลยนะคะ ตอนนี้เรากำลัง on the way นะคะกำลังจะมุ่งหน้าไปนครนายก มีผู้ร่วมเดินทางทั้งหมด 3 คนค่ะ เย้ พี่บีมค่ะ เจ๊ค่ะ
ไปอาบน้ำค่ะ
ทีเดียวค่ะ สังเกตขวดค่ะ คืออะไร ค่ะ นะคะ แล้วเดี๋ยวถึงแล้วจะอัดบรรยากาศมาให้ดูกัน บาย
บาย
ตอนนี้นะคะ ถึงน้ำตกแก่ง 3 ชั้นแล้วค่ะ นี่เพื่อนๆค่ะ
แต่สาวน้อยค่ะ Put your hand up Put your hand up Put your hands up Put your hands up
ค่ะ นี่ เดี๋ยวไปเที่ยวก่อนนะ